อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับต่อแต้มดัมซิ่งครับ มาดูครับรถใครมาช่วยงานครับเนี่ย หล่อมากเลยครับเจ้าโรโบคอปอือหือ อีกันนี้กันนี้ไม่ผ่านไม่ผ่าน ทง ทง ครับเดี๋ยวเรามาดู มาดูรถหล่อหน่อย อือหือเจ้าโรโบคอปครับตอนเดียวอ่ะ ตอนเดียวนะครับ เจ้าของรถอยู่ไหม เจ้าของรถไม่น่าจะอยู่นะ โอ้ สุดจัดเลยครับคันนี้ อย่ารถทุกคันจะมีสติกเกอร์นี่หมดเลยนะ อืมหล่อครับ ทรงมันได้ครับ เจ้าของรถไม่น่าจะอยู่นะครับนะ โห หล่อมากเลยครับพี่น้อง วันนี้รถหล่อมาช่วยงานมาช่วยงานหรือมาเล่นไม่รู้ไม่เห็นเจ้าของเลย ไม่เห็นวิ่งดินเลย โชคนิพนธ์เสียล้าน อืม สุดมากโอ้ อันนี้ ครอบทะเบียนนี้น่าจะทำเองนะครับเนี่ยดูจากรอยเชื่อมแล้ว หล่อมากเลยครับหมวกก็ ตัวนี้นะเป็นหมวก หมวกไทยแหละหมวกทำเองแหละเพราะว่า จัดทรงหมวกได้หล่อมากอะดู แบบเรียบๆมาหนึ่งชั้นเลยครับ อืม เจ้าของรถไม่รู้ไปไหนโอ้โห อันนี้ก็น่าจะงานไทยครับนี่ งานทำเองอะ ได้ทรงครับคันนี้ สวยมาก เนี่ยเนาะมีตัวกั้นนี่สวยมากเลยครับ ดูท่อนี่ดิ อ๋ออันนี้ท่อหลอกครับนี่ท่อหลอกนะ โอ้เสียงสะท้อนเลยท่อหลอกนะครับ เรเดียน อ๋อ น่าจะเป็นยางไออันนี้กระทะมิเนียมครับนี่ ยางไม่มียางในนะ ดูครับ ดูจุก กระทะมิเนียมนะครับ รถนี้โตมา รถห้างบ่ เออหกล้อบ้าพลังไทยแลนด์ฮะ <laughs> สวยมากครับโอ้โหเตรกี่ที่ครับเนี่ย หลังคาก็มีเตร เอฟ อาร์ อาร์ ร้อยเก้าสิบ เจ้าน้องใหม่ก็ใส่กันชนโรบคอปนะครับน้องใหม่ร็อกกี้คันขาวอ่ะ กันชนโรบคอปเหมือนกัน ได้ทรงมากเลยครับ บางฝุ่นก็แค่นี้แหละสวยแล้ว ไม่กว้างมากครับ บางฝุ่นนี้ประมาณยี่สิบครับ ยี่สิบเซนได้อยู่นะยี่สิบถึงยี่สิบห้านะ ประมาณนี้ครับ แค่นี้ก็พอดีนะครับ หน้างานเร็วมากครับวันนี้ วันนี้รถวิ่งไม่เยอะนะครับประมาณสิบคันครับ ขุดเร็วมากดูฝีมือครับคือ สวยมากเลยนะดูหวอ ไฟบาตานี่เหมือนไฟใหม่เลยนะทุงยังไม่เกะเลย เร็วมากครับในงาน น่าจะ วันนี้น่าจะได้ตรงทางนี้เกือบหมดครับทางเนี่ย น่าจะหมดนะดิน แล้วก็จะได้ล้มต้นไม้นั้นล้มต้นไม้นั้นไปนู่นอีกแล้วก็น่าจะขุดไปฝั่งนั้นแล้วก็ไปเอาดินตรงที่เหลือเกาะเกาะข้างฝั่งนั้นนะครับที่เป็นเกาะ ที่เขาเอาไม่หมดอ่ะเพราะทีมงานที่มาเอานั้นก่อนหน้านี้น่าจะลอกเอาแต่หน้าดินไปนะครับ เพราะข้างล่างนี้มันก็ผสมดินเหนียวครับหน้าดินผสมเหนียวนะไม่ใช่ดินเหนียวล้วนนะครับ ใส่ดินนิ่มมากครับ จะไม่เห็นเจ้าของรถนะไม่รู้ไปไหน น่าจะขึ้นไปกับคันส้มหรือเปล่าว่าเห็นตามตูดคันส้มมานะครับ น่าจะมาเล่นหรือมาขนก็ไม่รู้ นะครับ เราเดินไปเอารถก่อน นะครับ ใส่ดินก่อน โอ้เห็นรถตัวเองกับเห็นรถเขาแล้วงุนหงิดเนาะ <laughs> เดี๋ยวคอยดูครับวันนี้เติมน้ำมันไปเจ็ดร้อยครับคอยดูว่าจะจะวิ่งได้ทั้งวันไหม เพราะเมื่อวานน้ำมันเหลือในถังประมาณสามร้อยครับตีไปพันหนึ่งอ่ะ พอเบ็ดเสร็จทางระยะทางนี้น้ำมันก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันครับ รถมาส่งน้ำแข็งแล้ว ใส่ถังเลยลูกพี่ ส่งน้ำแข็ง <laughs> แต่นี่มันง่ายครับมันเป็นสระหมู่บ้านนะมันไม่ใช่เหมือนสระหลวงที่ผมเดินทำกับพวกจานออสนะครับที่เดินทำพวกจานออสอ่ะถ้าขุดเสร็จแบบนี้แล้วคือเราจะได้เดินทลายข้างล่างนั้นหมดเลยครับ จะได้เอาแมคโครลงไปโกยโกยโกยให้มันเป็นพื้นเรียบเลยครับแม่ให้เห็นแบบนี้โผล่นะไม่งั้นงานไม่ผ่านแต่นี่น่าจะเป็นแบบงานชาวบ้านปกติก็เลย ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เรื่องเข้มงวดอะอะไรประมาณนี้หรือเปล่า พอที่จริงสระลูกนี้เสร็จแล้วครับอันนี้เราเปิดขยายเพิ่มนะครับ ไป ปึ๊บ เออ ไม่มีที่วางครับที่นอนผมไม่ได้เก็บแน่เลยทั้งนั้นแหละ <laughs> เอ้า อ๋อ คนขับโรบอคอปเจ้าของโรบอคอป ขึ้นนั่งบนแมคโครนะครับเมื่อกี้ ว่าแล้วหายไปไหน โอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวจะหาคลิปดีๆคลิปเด็ดๆไว้ให้ผู้ชมได้ดูนะครับคลิปต่อไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม